การผลิตปุ๋ยแขวนลอยหรือการผลิตปุ๋ยน้ำแบบธรรมดาทั่วๆไปนะส่วนมากจะเกิดปัญหาเรื่อง pressure เพราะว่ามันจะมีธาตุอาหารบางตัวที่ระเหิดระเหยออกมาเป็นแก๊สโดยเฉพาะไอ้พวกแอมโมเนียเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ภาชนะที่บรรจุอยู่มันจะบวมบวมมากๆแล้วมันก็จะแตกแต่ถ้าปุ๋ยเคมีเหลวแขวนลอยแล้วมันไม่มี pressure เพราะฉะนั้นความแรงดันเท่าไหร่ตอนที่บรรจุคุณเก็บไว้2ปีมันก็อยู่แรงดันเท่านั้นแหละมันไม่ได้เพิ่มเพราะว่าปฏิกิริยาเคมีมันสัมฤทธิ์ผลมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดถึงจะไม่มี pressure จะสังเกตว่าทุกบริษัทเนี่ยถ้าไปขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเรื่องปุ๋ยน้ำเขาจะระบุข้อหนึ่งข้อควรระวังปุ๋ยตัวนี้จะมี pressure จะมีแรงดันเพราะฉะนั้นควรเปิดด้วยความระมัดระวังไปสังเกตดูนะครับ
แล้วในเรื่องของธาตุอาหารในปุ๋ยแขวนลอยกับปุ๋ยเหลวอื่นๆเนี่ยแตกต่างกันไหมคะป๊า
อ๋อแตกต่างกันมากก็คุณดูที่ความถ่วงจำเพาะใช่ไหมฮะความถ่วงจำเพาะเนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้ว่าปุ๋ยเนี่ยเป็นปุ๋ยเหลวแขวนลอยหรือไม่หรือว่าปุ๋ยน้ำธรรมดาอย่างเช่น6 24 24ใช่ไหมผมมันหนักมากมันประมาณ 1.7 1.9 อะไรอย่างเงี้ยทพนะครับปุ๋ยน้ำแขวนลอยเนี่ยมันจะหนักถ้าปุ๋ยน้ำธรรมดาเนี่ยมันไม่หนักปุ๋ยเคมีเหลวแขวนลอยเนี่ยมีธาตุอาหารที่มากกว่าอย่างเช่น8 24 24 ปุ๋ยเคมีเหลวแขวนลอยผลิตได้ส่วนปุ๋ยน้ำธรรมดาเนี่ยไม่สามารถผลิตถึง8 24 24 ได้ปริมาณธาตุอาหารในปุ๋ยเคมีเหลวแขวนลอยมันจะมีมากกว่า8 24 24 หรือ6 24 24ขณะเดียวกันถ้าเป็นปุ๋ยน้ำธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็น3 18 18 จะน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำไปแต่มันไม่สามารถที่จะ ผลิตได้เป็นปริมาณธาตุอาหารเยอะๆได้ไม่ได้
ตอบคำถามนี้นะคะว่าปุ๋ยแขวนลอยเนี่ยก็ลักษณะเป็นเนื้อครีมอย่างที่เข้าใจถูกต้องแล้ว โดยจะมีประเด็นที่แตกต่างจากปุ๋ยเหลวทั่วไป 1 ก็คือความถ่วงจำเพาะที่ปุ๋ยแขวนลอยจะมีมากกว่า 2 น้ำหนักของปุ๋ยแขวนลอยที่จะมีมากกว่า 3 สามารถใส่ธาตุอาหารได้มากกว่าในขณะที่ปุ๋ยเหลวเนี่ยอาจจะใส่ธาตุอาหารได้สูงไม่เท่า ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายไม่เกิดแรงดันเพราะว่ามีการใส่ตัว softener เข้าไป ถ้าใครสงสัยนะว่า softener คืออะไรรอติดตามคลิปถัดไปนะคะ